โอเคฮะ ก็กราบสวัสดี โอ้โห เกิดมาก็ตายเลยอะฮะ เกินไป โอเคนะ เราอยู่ในแมปปากัวนะฮะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย ปากัวไง เนี่ยฮะ ดูดิฮะ ก็ปากัวเก่งขนาดไหนอะ ผมนี่ปากัว โอ้โห อ่ะ อันนั้นวอร์มอันนั้นกระโดดให้ ที่จริงผมก็แกล้งตายแหละ เดี๋ยวมันไม่สนุกไง เดี๋ยวมันไม่สนุก อันนี้ก็วอร์มเหมือนกัน อันนี้แกล้งตาย อันนี้แกล้งตาย เอาใหม่ละ เอาดีๆละ เนี่ย แค่นี้ผมก็ผ่านได้ โธ่ แค่แมปปากัวผมเล่นมาเป็น 30 ล้านปีแล้ว เรากำลังเห็นนูปี้นะฮะ เมื่อกี้ผมมองนูบเพลินไปหน่อยก็เลยตาย แล้วนูบกำลังเอานูบตายละ ตอนนี้เราก็จะผ่านกำแพงโง่ๆนี่ไปกัน ดูสเต็ป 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 ดู ผ่านแล้ว เห็นไหมง่ายๆโถ ลูกบอลมีสีแดงสีเหลือง อันนี้ผ่านง่ายๆอ่ะ ผมบอกให้ ผมไม่ตายอยู่แล้ว อันนั้นผมเดินถอยหลังให้มันตาย จริงๆนะ ด่านมันผ่านง่ายๆ อันนี้เดี๋ยวผมจะแกล้งตายอีกครั้ง เนี่ยเห็นไหมผมแกล้งตายจริงๆ โอเคเรากำลังจะผ่านอ่ะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราก็ผ่านละ โอเคเราก็จะกระโดดไปฝั่งนี้กันเลยนะฮะ ยังไงก็ผ่านอ่ะ เนี่ยก็ผ่านแล้วอ่ะ ผมพูดอะไรไม่ออกแล้วฮะ โอเคนะฮะ ด่านนี้ก็ง่ายๆฮะ ถ้าใครตายนี่ก็ถือว่า ไม่ต้องเล่นหรอกฮะ ไอ้ด่านเนี้ย ยังไงพวกคุณก็ไม่ตายกันหรอก ผมคิดว่าผมจะไม่กระโดดลงไปนะ โห กระโดดแบบนี้ โอ้ ง่ายๆ easy โดดดองๆ ตอนนี้ผมก็จะกระโดดไปโดดมาแล้วนะฮะ ด่านนี้ถ้าใครตายนี่ โอ้โห ไม่ต้องเล่นหรอกฮะ ด่านนี้ก็เหมือนกันฮะ ผมมันไม่ตายอยู่แล้ว ผมจะบอกให้ ดูสเต็ป ดูสเต็ปด้วย ดูสเต็ปด้วย เนี่ย ดู อ้าว ดูไว้ ไอ้ด่านนี้ง่ายๆ ดูเอาไว้ ดูเอาไว้ ด่านนี้ถ้าใครตายนี่ โอ้โห บื้อมาก ผมนี่สีแดงสีน้ำเงินเลย โอเค เราจะไปชั้นที่4กันแล้วนะฮะ เรามาถึงชั้นที่4แล้ว เราจะไปถึงชั้นที่5กันได้หรือเปล่า อันนี้เราต้องมาคอยดูกัน ต้องขอโทษด้วยนะฮะที่ผมมาถ่ายคลิป แบบนี้ เพราะว่า คือด่านแรกถึงด่าน2ผมไม่ได้ถ่ายนะ ไอคลิปนั้นมันเสีย ก็เลยมาถ่าย ด่านที่4แล้ว ก็เลยต้องขอโทษด้วย มาดูคลิปกูก็ติดตามหน่อยเถอะครับพี่ พี่ฮะกดติดตามผมหน่อยเถอะครับพี่ ผมเล่นให้ถึงขนาดนี้แล้วนะ ผมมีหลายคลิปมาก ถ้าพี่อยากดูพี่ก็ดูได้นะฮะ สนใจไหมฮะ ไม่สนหรอฮะ ผมก็จะกระโดดต่อไป โอ้ย อันนั้นเขาเรียกว่าลื่นฮะ ลื่นสีม่วง พี่ฮะ เมื่อกี้ผมไอ้นั่นเองฮะ แค่กระโดด โอ้โห ไม่ปีนไม่ขึ้น โอ้โห ถ้าใครมากดติดตามผมก็ขอบใจมากเลยนะฮะ ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าชีวิตนี้จะมีคนดูหรือเปล่า ลงคลิปไปแล้วก็ไม่มีใครดู ไม่มีใครถามเลยอ่ะ คุณเป็นอะไรกันอ่ะ ผมรู้สึกเสียใจนะ คุณมาทำกับผมแบบเนี้ย เราเล่น เราเล่น โอเค ตอนนี้เราก็จะผ่านแล้ว ดูกันไปเพลินๆนะฮะ 8 นาทีฮะ ไม่มีอะไรฮะ แค่ลอง แล้วก็กระโดดโดดโดด ไม่มีอะไรมาก อย่าไปคิดมากฮะ โดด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  แล้วก็ตาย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  ก็แค่นั้นนะฮะ ไม่มีอะไรมาก โดดแล้วก็ตก โดดแล้วก็ ไม่ตก โอ้ เรากำลัง โดดไม่ตก ด่านนี้ก็ง่ายๆฮะ ผมเล่นมาเชียน เอ้ย ผมเล่นมาเชียนแล้ว เฮ้ย ชินแล้ว ก็โดดไปอีกแล้ว โอ้โห ด่านนี้ก็ถือว่าง่ายๆอะฮะ โอ้ ด่านนี้ง่ายๆเลย ผมบอกให้ผมไม่ตายหรอก เมื่อกี้พลาด เมื่อกี้ก็พลาดอีกครั้ง ครั้งนี้แหละไม่พลาด อ้าว อะไร เกิดอะไรขึ้นฮะ เมื่อกี้ผมตัดไปออกนะ เพราะกว่าจะผ่านมันก็นาน คุณคงจะไม่สนใจด่านนี้ใช่ไหม ผมก็ เราไปด่านที่ยากกว่านี้คือ3อัน 1 2 3 เอาตรงนี้แล้วกัน 1 2 3 แล้วก็อีก 1 2 1 2 3 โอ้โห เก่งเกิน อ๋อ รู้จักดิงจาสีเขียวเปล่าเนี่ย สีกลมกลืนสำหรับผมเลยนะ ตกตาย โอเคเราก็จะโดดไปทางนี้แล้วเราก็จะเลือกสีชมพู แต่มันไม่ใช่ โอเคฮะ เราก็จะ ทางนี้ก็เป็นทางล่องหนใช่ไหมเนี่ย มันมีลูกศรขึ้นแบบนี้ผมก็นึกว่ามันเป็นทางล่องหนนะ ก็เลยเดินไป ผมนี่มันซื่อจังเลย ผมปากัวไม่ค่อยเก่งนะฮะ ล้อเล่นล้อเล่น เก่ง ก็เก่งอะ ทำไมอะ มีอะไรปะ เราจะไปด่านที่5กันดีไหม ชั้นที่5นี่อยู่อีกไกล ตอนนี้เราถึง134แล้ว 135แล้วนะฮะ โดดเหมือนดิงจา โห ไม่ชอบด่านนี้เลย ด่านนี้แม่งต้องกระดึบ กระดึบ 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 เรียบร้อย กระดึบแล้ว โอเคฮะ เราก็จะกระโดด ปุ๊บ เราก็ผ่านอย่างแบบ ไอ้ด่านที่พวกคุณเห็นมาลืมไปเลย ด่านนี้ยาก ยากที่สุดแล้วฮะ ด่านเนี้ย ยากมากๆฮะ ไอ้ด่านที่แล้วมันด่านหมูหมูผมเลยตายง่ายๆไง ด่านเนี้ยมันด่านง่ายๆ ผมจะบอกให้ คุณคิดว่าผมจะกระโดดถึงไหม อะไรวะเนี่ย มีสีแดงขึ้นด้วย เมื่อกี้ผมก็อยากจะผ่านด่านแบบง่ายๆ ด้วยการกระโดดข้ามไปอ่ะ คุณคิดว่ามันจะได้ไหมล่ะ โอเคฮะ เราก็จะกระโดดขึ้นไป โดดไป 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 โอ้ ประตูอยู่ตรงนั้นเอง โอเค ใกล้จะจบแล้ว เรามาดูกันสิว่าไหนมันจะทะลุ มันก็ทะลุทั้งสองอันเลยนี่หว่า โห ดูยากมากเลยอ่ะ เฮ้ย ผ่านละ โอเค เราไปกันต่อ โอเคฮะ เราก็ถึงด่านนี้กันแล้วนะฮะ โอ้ย ตกอีกแล้วอะฮะ โอเคนะฮะ เราก็จะถึงกันแล้ว เราจะไปด่านที่5กันแล้วนะฮะ อันแน่นึกว่าผมจะไปด่านที่5หรอ กระโดดตัวตายดีกว่า กดติดตามด้วยนะฮะ